ผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันหนึ่งครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น 40-50 ปีเลย กินหนักมากแล้วก็ วันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบจนตื่นเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดู ไม่ได้เป็นอะไรหรอกก็ไปตรวจทุกอย่าง ตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่า มันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะผมไม่ได้เจ็บปวดไม่มีอะไรเลย ก็ไป ทำ ไปตรวจไอ้อะไรก่อนอุลตราซาวด์ก่อนอุลตราซาวด์ก่อนบอก อุลตราซาวด์เสร็จมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อน ผลตัว AFP อะไรเป็นนะตัวค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทำอุลตราซาวด์ก็เป็น ก็เลยไปทำ MRI อีกทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือน2เดือนกว่าจะรู้หมดทั่วเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ 2.4 คูณ 1.8 คูณ 3 หรือไงประมาณนั้นนะก้อนนี้ หมอบอกคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณ มีก้อนหนึ่งที่ตับ แต่ผมไปเจอมันก่อน ผมบอก หมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วถามว่าผมโชคดีได้ไงล่ะบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็ว เดือน2เดือนมันไปเลย ถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่า2เดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหายเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่ถ้ากินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะแต่ก็เป็นคนดีนะส่งให้ทุกเดือนเลย นะก็กลัวว่า ผมจะไปซะก่อนหรือไงไม่ทราบนะก็พยายามต่ออายุผมให้ส่งมาทุกเดือนก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่67ครึ่ง ผมกินของพิเชษมาประมาณเขาก็จะว่า 7-8 เดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพิเชษอยู่นะฮะก็ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
คือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้ นะฮะเราสามารถตัดออกประมาณ2ใน 3เหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะ ทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขา มันกระจายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก้อนเล็กๆนี่ มันอาจจะคือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะฮะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไร
ขบวนการของการที่จะเป็นมะเร็งตับเนี่ยมันจะมีอยู่2 step ใหญ่ๆ step ที่1คือ step ของการที่เราได้รับเชื้อไวรัสหรือได้รับแอลกอฮอล์ สองอันเนี้ยมันจะทำให้เกิดขบวนการ ตามมาคือขบวนการตับแข็ง ตับแข็งคือ fibrosis นะฮะแล้วการที่เกิด fibrosis เสร็จปุ๊บเนี่ยหมอเขาจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็น cancer หรือยัง เหมือนกับมันเป็นบันไดขั้นที่หนึ่งของการที่จะเป็นโรคมะเร็ง เพราะฉะนั้นที่หมอพูดบอกว่าพี่มาหาผมเร็วขนาดนี้ดีมากเลยนะพี่แค่1 วันก็มีผลต่อชีวิต ถ้าสามารถตรวจได้นะฮะ
ความมั่นใจของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราพบตอนหลังๆเราพบว่า อันนี้ความรู้ใหม่นะฮะสำหรับคนที่ต้องการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ Operation BIM สำหรับคนที่เป็นกำลังต่อสู้ ต้องการมีชีวิตอยู่ อย่างมีความสุขนะกับอาการของมะเร็งนี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถที่จะ ไปจับเหล็กออกจากเลือด ได้อย่างฉมังมากๆแล้วก็มีข้อมูลบอกว่า เซลล์มะเร็งในร่างกาย มันเจริญเร็วกว่าเซลล์ปกตินั่นคือสาเหตุที่มันขยายไปเรื่อยๆแล้วไปเบียดเบียนเซลล์อื่นๆในร่างกายนะครับแล้วในที่สุดแล้วก็ไม่มีเซลล์ปกติ ที่ทำงานได้อย่างปกติ การเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งที่มันรวดเร็วกว่าเซลล์ปกติก็โดยอาศัยธาตุเหล็ก เห็นไหมฮะ เมื่อเป็นเช่นนี้ เมื่อเราสามารถไปจับเหล็กออกจากเลือดเราก็ไปเอาอาหารที่ทำให้เซลล์มะเร็งเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติ ออกไปเพราะฉะนั้นเซลล์มะเร็งก็เจริญเร็วพอๆกับเซลล์ปกติ เพราะไม่มีอะไรพิเศษอยู่แล้วนะครับทีนี้ครั้นเมื่อเซลล์มะเร็งการที่มันขยายการที่อาการแย่ลงได้ก็เพราะว่าเซลล์มะเร็งมันเจริญเร็วใช่ไหมฮะ เมื่อมันไม่เจริญเร็วกว่าเซลล์ปกติมันก็คงจะลดขนาดอยู่ตรงนั้นอะอยู่ขนาดอยู่ตรงนั้นอะแล้วทีนี้ นอกเหนือจากตรงนี้พวกเราก็รู้ใช่ไหม Operation BIM ของเราทำอะไรนะ สร้าง ภูมิคุ้มกันให้เม็ดเลือดขาวมีอะไรมากขึ้นนะ interleukin 2 มากขึ้นซึ่งก็ตัวนี้ก็คือทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยกลายเป็น นักฆ่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับคือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพแล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ